สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศ วิริยกุลครับ
ศรีวงศ์อาญาสิทธิ์ค่ะ
ครับวันนี้ผมกับพี่ชูก็ยังจัดรายการนะครับอยู่ที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คครับสถานที่ของพักของโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่
ค่ะ
วันนี้เริ่มสาระแรกเลยครับพี่สุวงศ์
สาระแรกก็เป็นเริ่มที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ทีมงานของรายการเนี่ยได้ รายงานภาพบรรยากาศ นางสำเนียงโกสุมภักดีจัดเลี้ยงทำบุญวันเกิดค่ะ ที่บ้านเมืองเมซิกโดยนิมนต์พระภิกษุจากวัดสมเด็จเยอรมนีมาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ฉันเพลค่ะ
ต่อจากนั้นก็ เป็นธรรมเนียมของที่นี่คือมีการเลี้ยงสังสรรค์กันด้วยสาระที่2ก็จะเป็นรายงานความคืบหน้าของโครงการเยาวชนไทยสถานการณ์ต่อจากเมื่อวานนะครับ คือไป เยี่ยมสถานสงเคราะห์ เด็กพิการนะครับ ที่ทุพพลภาพ ไปที่บ้านปากเกร็ดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราเป็นภาพของการต้อนรับไปแล้ว วันนี้มีภาพของเด็กเยาวชนไทยพร้อมผู้ปกครองนะครับ ก็เดินแจกขนมและของเล่นให้กับเด็กๆนะครับให้กับเด็กพิการประเภทต่างๆนะครับ ในสถานสงเคราะห์เด็กพิการ บ้านที่ปากเกร็ดนะครับ โดยเด็กได้เดินนะครับ เยี่ยมเด็กพิการตามบ้านตามห้องอาคารที่พักต่างๆนะครับ แล้วก็แจกขนมให้ด้วย เยาวชนไทยจากสหรัฐอเมริกาก็จะป้อนขนมให้น้องๆพิการรับประทานกันอย่างอร่อยนะครับ แต่บางคนถึงกับ
เด็กของเรานะร้องไห้เลยนะคะ
แอบหลั่งน้ำตา <laughs> ร้องไห้ด้วยความสงสารน้องๆที่พิการนะครับ
ค่ะ
เพราะเด็กบางคนเนี่ยไม่มีแขนมีขา เด็กๆเราเห็นก็รู้สึกแบบสงสารน้องนะครับ ก็เป็นภาพประทับใจ อีกกิจกรรมหนึ่งของโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาอยู่เป็นแม่นะครับ ช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงคนไทยไกลถิ่นนะครับ ผมอยู่คุณสุพรอุ่ยศรีธนาภิรมย์นะครับ ซึ่งเป็นเหรัญญิกของโครงการเยาวชนไทยในซิดนีย์เยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่3นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ไป อยู่ที่ซิดนีย์นี่ นานหรือยังครับ
18 ปีค่ะ
18 ปีไปทำอะไรกันไปเรียนก่อนหรือว่าไง
ไปเรียนภาษาก่อนแล้วก็เจอแฟนก็แต่งงาน
ครับ ครับ
ก็มีครอบครัวอยู่ที่นั่น
ครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็ทำกิจการอะไรครับ
ก็เป็นแม่บ้านค่ะ
ครับทีนี้ในส่วนของโครงการเยาวชนไทยในซิดนีย์เยือนแผ่นดินแม่เลยเรารู้สึกยังไงที่มีการจัดโครงการอย่างนี้ขึ้นมา
ก็ดีค่ะเหมือนกับเด็กเด็กที่อยู่ต่างแดนได้มีโอกาสมา เที่ยวประเทศไทยแล้วก็กลับมาสู่ ประเทศของพ่อของคุณแม่ของพ่อแม่นะคะ แล้วก็ได้เห็นอะไร ที่แบบซึ่งซิดนีย์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างความเป็นอยู่ บางทีกลับมาเนี่ยเห็น ยังไงอะ คือซิดนีย์กับที่เมืองไทยมันจะแตกต่างกันมากๆเลย
ใช่ คือให้เห็นว่าความเป็นไทยมีความหลากหลายทั้งด้านวัฒนธรรมด้าน
ความแตก ค่ะ ค่ะ
สถานที่โบราณสถานต่างๆซึ่งทางเราจังว่าเด็กจะมารู้มาเห็นก็จะเกิดความรู้สึกที่ดีกว่าเห็นว่าเมืองไทยมีอะไรอธิบายได้ถูก
ใช่ ค่ะ อย่างลูกคนโตเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจมาก็ไม่ชอบและร้อน แต่พอโตขึ้นเขาเริ่มจำได้ว่าฉันมีญาตินะมีลูกพี่ลูกน้องอยู่ที่นี่เคยตอนเด็กๆเคยไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่ชอบหงุดหงิดพอโตขึ้นเขาอยากที่จะมาเจอญาตินับว่ามีญาติกี่คน คนไหนบ้างอะไรเงี้ยก็
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องที่ดีเรื่องที่ดี
พ่อแม่ภาคภูมิใจอนาคตกลับมาประเทศไทยได้สบาย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมมันก็เป็นความรู้สึกของคนไทยคนหนึ่งนะครับคุณสุพร
ค่ะ
อุ่ยศรีธนาภิรมย์นะครับ จากซิดนีย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ทุกวันนี้สังคมไทยของเรามีความขัดแย้งกันสูงมาก เพราะว่าเราไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ทั้งที่ความเป็นจริงนั้น ความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายนั่นเองทำให้เกิดการพัฒนา ถ้าเราพูดอะไรก็ตามมีคนเห็นดีไปกับเราทั้งหมด วันหนึ่งเราคงหลงตัวเองมาก หรือถ้าเราคิดอะไรก็ตามก็มีคนบอกว่าดีไปเสียทั้งหมด ทั้งที่บางเรื่องเรื่องนั้นไม่ดีเลย เราก็จะหลงผิดโดยที่ไปไกลสุดกู่ไม่มีคนกระตุก ไม่มีคนเตือน ไม่มีคนให้สติ บางครั้งเสียงที่เห็นต่างกับเรา กลายเป็นเสียงที่มีประโยชน์กับเรา เพราะอะไร เพราะว่าเขาชี้ชวนให้เราได้มองต่างมุม ความแตกต่างทางความคิด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป แต่มันอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความงดงามก็เป็นได้ ฉะนั้นจงอย่ารังเกียจคนที่คิดต่าง แต่จงฟังคนที่คิดต่างให้ดี เพราะบางทีคนที่คิดต่างอาจสร้างความรู้ใหม่ อาจสร้างแนวคิดใหม่ให้เราก็เป็นได้
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับ คุณมารุตจิตปฏิมาครับเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็ทราบว่าท่านไปเป็นเอกอัครราชทูตที่จะได้รับฉายาจากคนไทยที่ต้องบอกขยัน ขยันออกงานมากเลยเรียกว่างานของชุมชนไทย อยากให้ท่านพูดถึงภาพรวมของชุมชนไทยในสิงคโปร์นะครับ
ครับก็ ชุมชนไทยในสิงคโปร์นี่ ทั้งหมดประมาณ 40,000 คนนะครับประกอบด้วยแรงงานถ้า
ครับ
30,000 กว่า
ครับ
เป็นพวกที่ทำวิชาชีพอื่นๆรวมทั้งผมด้วยนี่ก็อีกประมาณ
ครับ
2-3 พันครับ
ครับ
แรงงานก็แบ่งเป็นง่ายๆก็คือเป็นส่วนใหญ่เป็นด้านก่อสร้างนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็เป็นด้าน
ครับ
อู่ต่อเรือส่วนที่3ก็เป็น แม่บ้านซึ่งส่วนน้อยมากครับ
ครับแล้วมีองค์กรคนไทยในสิงคโปร์มากน้อยแค่ไหน
ครับสมาคมไทยนะครับ แล้วก็ชมรม นาฏศิลป์ไทยนะครับแล้วก็มีสมาคมเพื่อนแรงงานไทย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มี ผมคิดว่ามี3องค์กรหลักอ๋อมีสมาคมกุ๊กด้วย
ครับ
นะครับซึ่งตั้งมาตั้งแต่ก่อนผมมานะครับ
ครับ
สมัยผมมาตั้งแค่ชมรมนาฏศิลป์ไทยครับ
ครับ ก็ทราบว่าจากการติดตามข่าวเนี่ยท่านก็เรียกว่ามีการเชื่อมโยงระหว่าง ชุมชนไทยกับ ชุมชนของสิงคโปร์ด้วย
ครับอันนี้เป็นนโยบายที่ สืบเนื่องกันมาหลายยุคแล้วนะครับว่าเราจะต้อง
ครับ
สร้าง เข้าไปในถึงชุมชนรากหญ้าของสิงคโปร์เพื่อให้
ครับ
เกิดความสนิทสนมเข้าใจกันแล้วก็ได้ใจกันนะครับอันนี้แล้วก็มีโครงการต่างๆที่จะไปร่วมกับชุมชนท้องถิ่นของสิงคโปร์นะครับเวลาเขาจัดอะไรเนี่ยเราสามารถช่วยเขาได้เราก็จะจัดเรามีทีมคล้ายๆโมบายนะครับ
ครับ ครับ
เวลาเขาขอนาฏศิลป์เราก็จัดการให้เขาขอมวยไทยเราก็จัดการให้เขา
ครับ ครับ
นะฮะบางหน่ถ้าใหญ่หน่อยถ้าให้ผมไปร่วมผมก็ไปร่วม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา ต้องการที่จะไปผูกมิตรแล้วก็ความสัมพันธ์ในระดับประชาชนในระดับรากหญ้าครับ
ครับทีนี้ ในส่วนของ การจะเข้าประชาคมอาเซียน ในส่วนของสิงคโปร์กับประเทศไทยมีความเชื่อมโยงทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองอย่างไร
ครับก็ การเมืองนี่นะครับเรามี
ครับ
การแลกเปลี่ยนการเยือนกันอย่างสม่ำเสมอนะครับในระดับต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญแล้วก็ เป็นเรื่องที่ทางสิงคโปร์ให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึก ขอบคุณไทยมาโดยตลอดคือ เราให้พื้นที่ฝึก
ครับ
ทางทหาร
ครับ
ทั้งทหารทางพื้นราบและทางอากาศ
ครับ
ที่กาญจนบุรีที่อุดรกับสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์จะยกขึ้นพูดตลอดเวลาว่าเป็นมิตรที่มีน้ำใจนะครับแล้วก็เพราะเขาเป็นดินแดนเล็ก
ครับ ครับ ครับ
เครื่องบินเขาขึ้นมาก็ไปอยู่ดินแดนของชาวบ้านแล้วนะครับไม่มีพื้นที่ฝึกอบรมเราก็ให้เขาฝึกอบรม
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยพระราชวงศ์ นะฮะสมเด็จพระเทพรัตน์จะเสด็จเป็นประจำที่นี่นะครับท่านเห็นความสำคัญของความก้าวหน้าทางด้าน การศึกษานะครับแล้วก็ทางด้านนวัตกรรมอื่นๆเพื่อที่ท่านจะได้นำไปพัฒนาประเทศพัฒนาโรงเรียนต่อไปนะครับ
ครับ ในแง่ของเศรษฐกิจการลงทุนครับ
เศรษฐกิจการลงทุนเนี่ยสิงคโปร์มาลงทุนในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
ในประเทศอาเซียนในหมู่ประเทศอาเซียนนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ตอนนี้ถือว่าไปลงทุนใน
ครับ
สิงคโปร์มากเป็นอันดับต้นๆเช่นกัน
ครับ
เนื่องจากบริษัทเดียวนะฮะไทยเบฟเนี่ยเข้าไปครอบครองธุรกิจของ
ครับ
FNN
ครับ
12 พันล้านครับ
ครับ ก็ถือว่า
แล้วก็เรื่องการทุนการค้านี่ก็มีอนาคตที่สดใสเนื่องจากเรามี โครงการเชื่อมโยงในประเทศไทยซึ่งอันนี้จะทำให้สิงคโปร์
ครับ
มาลงนำให้สิงคโปร์มาลงทุนในประเทศไทยครับ
ครับเราคิดว่าถ้าเข้า AEC แล้วเนี่ย การเชื่อมโยงในการลงธุรกิจนี่จะเพิ่มมากขึ้นไหมฮะระหว่างไทยกับสิงคโปร์
อันนี้เนี่ยที่เห็นได้ชัดก็คือว่าตอนนี้มีมา ทางฝ่ายสิงคโปร์เริ่มขยับ
ครับ
ที่จะศึกษาแล้วว่า สาขาไหนที่เขาจะมาลงทุนเมื่อเราเป็น AEC ผมยกตัวอย่างเช่นสาขาด้านพลังงานเขาสนใจมากนะฮะด้านพลังงานลมพลังงานทดแทน Biomass เขาสนใจเรื่องมาพัฒนารีสอร์ท
ครับ ครับ ครับ
ที่แถว Eastern Seaboard เขาสนใจที่จะมา ศึกษาหาลู่ทางที่จะลงทุนในด้านรางระบบรางนะฮะเป็น
ครับ
infrastructure อันนี้เขาก็บอกมาแล้วแล้วเขากำลัง นำคณะมาแล้วก็เชิญจากเราไปพูดด้วยแล้วก็คงไปจบที่ตอนที่ท่านนายก เยือนสิงคโปร์ตามคำเชิญของฝ่ายสิงคโปร์ครับ
ครับผมก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเอกอัครทูตณสิงคโปร์นะครับคุณมารุต
ครับ
จิตรปฏิมาครับขอบคุณครับท่าน
ครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนค่ะ
ครับผมวันนี้คงต้องเริ่มที่สีวงก่อนนะครับ
ค่ะก็เริ่มที่ประเทศออสเตรเลียเหมือนเดิมค่ะนะคะสถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราขอเชิญนะคะมาร่วมถวายพระพรชัยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาไทยสถานเอกอัครราชทูตในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมเวลา 18.30 น.ค่ะ
ครับแล้วก็ประเด็นที่2ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับงานที่แอฟริกาใต้เหมือนเดิมนะครับ คุณหมีวัสบลวัฒนวรรมนะครับรายงานมาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพริทอเรียนะครับร่วมกับร้านอาหารคานิวอลนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารเนื้อย่างที่มีชื่อเสียงในแอฟริกาใต้นะครับจัดกิจกรรมส่งเสริมความนิยมอาหารและสปาไทยนะครับ ในวันที่ 3 สิงหาคมตอนเที่ยงนะครับมีพ่อครัวจากเมืองไทยไปสาธิตการทำอาหารแล้วก็เชิญชาวไทยไปชิมกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระให้ทางรายการนำเสนอครับส่งมาได้ที่ thaioverseas1@gmail.com นะครับเพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีแล้วเรายังรับชมได้อีกช่องทางหนึ่งคือช่อง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้จากอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ วันนี้เราต้องรีบไปทำกิจกรรมก่อนนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน